สวัสดีครับเพื่อนๆนักธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม หรือธุรกิจออนไลน์ทุกๆท่านนะครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสมัครทำธุรกิจเครือข่ายแล้ว เราจะต้องทำงานอย่างไร ทำธุรกิจอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมอธิบายอย่างละเอียดแล้วแล้วก็นะครับคงใช้เวลานานน่าดูเลย ดังนั้นเอาเป็นว่าผมขอสรุปรวมเป็นข้อใหญ่ๆให้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ หนึ่ง การสร้างนะครับสร้างอะไรสร้างยังไงผมให้ความหมายสำหรับคำว่าสร้างในวิดีโอนี้ว่ามันคือการสร้างธุรกิจครับ สำหรับธุรกิจเครือข่ายการที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้จะต้องมีเครือข่ายของผู้บริโภคขนาดใหญ่และแข็งแรงนะครับดังนั้นการสร้างสำหรับธุรกิจนี้ก็คือการสร้างเครือข่ายนั่นเองครับ สอง คือการรักษา การรักษาในที่นี้ก็คือการรักษาฐานลูกค้า มีคนบอกมาว่าทรัพย์สินที่มีค่าสำหรับคนทำธุรกิจก็คือลูกค้า ถ้ารักษาไว้ไม่ได้ก็รอวันเจ๊งได้เลยครับ สำหรับธุรกิจเครือข่ายฐานลูกค้าก็เปรียบได้กับองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคที่เราได้สร้างขึ้นนั่นเองครับดังนั้น ทรัพย์สินที่สำคัญที่จะต้องรักษาไว้ให้ได้ของนักธุรกิจเครือข่ายก็คือลูกทีมหรือ downline นั่นเองหรือองค์กรเครือข่ายของเรานั่นเองครับ ขั้นตอนที่สามก็คือการขยาย นอกจากการสร้างการรักษา เสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือการขยายครับ การขยายในที่นี้ก็คือการสอนให้ downline หรือคนในองค์กรของเรารู้จักการสร้างธุรกิจของตนเอง นั่นก็คือการขยายธุรกิจของตนเองออกไป นะครับ การสอนหรือ แนะนำการทำธุรกิจที่ดีจะต้องไม่บังคับคนอื่น และจะต้องแนะนำวิธีที่ถูกต้องและถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ